ก็มอริสเคนะครับ แต่ตอนนี้ต้องพูดให้เต็มยศนิดนึง เนื่องจากว่าเพิ่งได้เจอพ่อของตัวเอง ก็จะเป็นมอริสเคเพิลโรเบิร์ตชอบตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าพี่อยู่คุณแม่ได้ช่วงเวลาสั้นมากคือแค่3 ปีเอง หลังจากนั้นพี่มาอยู่คนอื่น ฉะนั้นความผูกพันกับแม่ไม่มีเลย และพี่เองมาเจอแม่เมื่อตอนอายุประมาณ 30 แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้อยู่กับแม่ในช่วงระยะเวลานั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับแม่มาเจอแม่เนี่ยแค่10 ปีอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เสียไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นอีก10 ปีเนี่ยเราก็ได้เจอพ่อของเราอีกครั้งหนึ่ง
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการบันเทิงไทยบ้างครับ
นักแสดงเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ เขาจะมีภาพลักษณ์ไงว่าเป็นนางเอกก็ต้องนางเอกออกไปข้างนอกก็ต้องนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนางร้ายถึงแม้ว่าจริงๆแล้วตัวเองจะเป็นนางเอกแต่ว่าออกไปข้างนอกก็ต้องเป็นนางร้ายของชาวบ้านเขาปัจจุบันเนี้ยสังเกตไหมว่าดาราทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองดาราทุกคนมีช่องทางที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้ทุกช่องทางและเขาก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองและคนที่รักเขาก็รักในความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้รักบทบาทการละครที่เขาทำนี่มันแตกต่างกันตรงนี้
พี่มอริสเคเริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงมาได้ไง
ตอนนั้นประกวดในแบบครับเป็นการประกวดในแบบของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อโดมอนแล้วผมเนี่ยได้ไปประกวดในปีที่3ที่เขามีการจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รองอันดับหนึ่งมา มันเป็นช่วงพลิกวงการในแบบในบ้านเรามากเพราะว่าไม่เคยมีนายแบบผิวสีคนไหนโผล่เข้ามาในเมืองไทย ผมเป็นคนแรกแล้วทุกครั้งที่เวลาเราผมเดินออกไปอะไรเงี้ย ผมไม่เคยมั่นใจเลยนะว่าผมดูดีเพราะคนที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยที่เป็นในแบบที่มาเดินโชว์ตัวเนี่ยขาวหล่อสูงฝรั่งอะไรเงี้ยลูกครึ่งฝรั่งอะไรไม่มีลูกครึ่งผิวดำสักคนหนึ่งที่มีอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเวลาผมออกมาผมรู้ว่าผมหล่อสู้เขาไม่ได้ผมก็ใช้ character ที่ผมเป็นนี่แหละในการที่เป็นผมอะไรเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์สนุกสนานออกมาบนเวทีแคทวอล์กอะไรเงี้ยทำให้หลายๆคนชื่นชอบและก็ชอบ ไม่ได้เริ่มขายความหล่อนะขายความสนุก ทำให้เขาประทับใจในตัวเราผมก็เลยได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมา ในปีนั้น
จาก ประกวดเสร็จอะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นพี่มอริสทำอะไรบ้างในวงการบันเทิง
โอ้โหเยอะมากในวงการบันเทิงก็เริ่มมาโอเคเดินแบบ นักแสดงพิธีกรดีเจ นักร้องแดนเซอร์เอาอะไรอีกอะไรในวงการเนี้ย <laughs> ผ่านมาบางอันก็ดีบางอันก็อาจจะไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยอย่างการเป็นดีเจอย่างเงี้ยที่บริษัทเริ่มเห็นคุณค่าว่ามีความสามารถในการเล่นกับคนดูได้ก็เลยให้มาเป็นดีเจแต่พอวันที่มาเป็นดีเจปุ๊บผมมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมไม่มีใครหัวเราะกับผมเลยอะยังไงผมก็งงผมก็เหวอเฟอเคอทำตัวไม่ถูก เป็นพี่มอริเคสนุกนะ พี่ว่าคือถึงแม้ว่าพื้นฐาน background ของพี่มันอาจจะดูไม่สนุกในช่วงระยะเวลานั้นแต่เมื่อมันผ่านอะไรมาแล้วพี่มีความรู้สึกชีวิตพี่มันมีหลายรสชาติจังเลยว่ะมันมีอรรถรสแบบว่าหลายๆอย่างจนแบบว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนอิจฉาชีวิตพี่ที่พี่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายทั้งดีและไม่ดีแต่มันทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้และมันทำให้เราเนี่ยสามารถยืนอยู่ในสังคมหรือยืนอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างแบบว่าฉันมีความสุขจังเลย แค่นั้นเองมันพี่บอกว่าเฮ้ย พี่ยังพูดเลยว่าเกิดเป็นมอริสเคเนี่ยมันมีหลายรสชาติดีนะครบรสได้เรียกว่าอรรถรสจริงๆอันเนี้ย <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าในวงการบันเทิงไทยเราเนี่ยพอผมเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนก็ให้การต้อนรับโอเคแต่คนข้างนอกคนที่เสพ เขาอาจจะงงๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งสังคมไทยเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ชอบก็คือเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันดำๆเพราะเขาถือว่าของดำมันจะดูไม่โอเค สังเกตไหมว่า เราจะมีความรู้สึกว่าเวลาอะไรที่เราไปเจอสิ่งที่ดำอะไรเงี้ยจะดูไม่ค่อยดีจะดูทุกข์จะดูสุขอะไรจะดูทุกข์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความสดใสแต่ถ้าเกิดเจอของขาวของอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูรู้สึกแบบโอ้ยสวยงามอะไรอย่างนี้เลยอันนี้มันเป็นค่านิยมของคนทั่วไปซึ่งอันนี้พี่ยอมรับเพราะว่าพี่โดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆพี่จะโดนแบบว่าเปรียบเทียบว่าเป็นของดำเป็นอะไรอย่างเงี้ยโดนล้อโดนอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆพอเข้าวงการ เรื่องแบบนี้มันลดลงจากคนในวงการยอมรับกันเข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่คนผิวสีอย่างพี่ไม่มีโอกาสนั่นก็คือคนผิวสีไม่มีโอกาสได้เป็นพระเอกนางเอกหรือว่าอะไรเงี้ยในวงการบันเทิงบ้านเรา เพราะยังไม่มีใครยอมรับคือคนชาวบ้านยังไม่ยอมรับพระเอกต้องหล่อต้องขาวต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พระเอกดำ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
พิมพ์นิยม
อะไรใช่ไม่ใช่พิมพ์นิยมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าใจตรงนั้นแต่ถือว่าตรงนั้นมันก็เป็นเหมือนกับ ประเทศประเทศหนึ่งเขาอาจจะชอบคนลักษณะอย่างนี้แต่เรามาเกิดที่เมืองไทยเขามีค่านิยมอย่างนี้เราก็โอเคเราก็ยอมรับในสิ่งที่เขาแต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นตัวที่ทำให้สร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงก็คือทำให้เขามีความสุขในการที่เขาได้อยู่ในวงการบันเทิงที่ทำให้เขาได้เห็นผลงานของเราถึงและตอนหลังๆเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกหรือคนดูทางบ้านเขาถึงยอมรับเรามากขึ้น โอ้ถ้าเกิดประเด็นเรื่องโดนบูลลี่เรื่องสีผิวเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กยันก่อนเข้าวงการอีกอะไรอย่างเงี้ย
เด็ก อะไรนะ ละครนะคะหรือว่าหนังเรื่องข้าวนอกนา
มันมีหนังเรื่องข้าวนอกนาที่เป็นหนังที่ แทงใจคนผิวสีมากเพราะมันเป็นหนังการเปรียบเทียบระหว่างเด็กกำพร้าสองคนที่เป็นคนผิวขาวเด็กผิวขาวผู้หญิงกับเด็กผิวขาวเด็กผิวดำผู้หญิง แล้วสองคนนี้ชีวิตแตกต่างกันเพราะแค่เรื่องของสีผิว มันเป็นเรื่องของสังคมที่ให้การยอมรับและชอบคนที่ผิวขาวมากกว่าคนที่ผิวดำ และมันไปทำให้คนผิวดำโดนกดดันจากสังคมทำให้เขาต้องทำในสิ่งที่บางทีเขาไม่อยากทำ เพื่อให้บอกว่า ฉันมีคุณค่านะเห็นฉันบ้างนะทุกคนจะพยายามเรียกร้องให้ตัวเองมีความสำคัญในสังคมอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะพยายามทำแบบนั้นแต่เขาก็กลับกลายเป็นว่าทำแบบนั้นมันไม่น่ารักสำหรับเขา สำหรับคนอย่างนี้เขาก็จะโดนบูลลี่อะไรเยอะมากซึ่งเรื่องเหล่านี้ เป็นเรื่องที่คนผิวสีอย่างพี่โดนมาหนักมากหนักมากจนถึงขั้นที่พี่เคยโดนบูลลี่จนถึงพี่ไม่ไหวแล้วกลับจากโรงเรียน ไปอาบน้ำเอาสกอตไบรท์มาแล้วมาขัดตัวเองเพื่อให้ขาว พี่โดนบูลลี่เพราะพี่ไม่อยากแตกต่างคือพี่ไม่มีพ่อแม่พี่ก็ช้ำใจพออยู่แล้วแต่สีผิวพี่ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าโดนล้อโดนเรียกไอ้ดำเรียกไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนเรามีความเราไม่ต้องการโดนล้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราพยายามทำให้เขายอมรับถึงทำให้ตัวเองเจ็บเพื่อให้เหมือนคนอื่นไม่อยากแตกต่าง ตอนนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราไม่ชอบแต่เมื่อเวลาเรามันผ่านไปเมื่อเวลามันผ่านไปเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เราทำให้ตัวเองขาวไม่ได้ฉะนั้นเราก็ภูมิใจในความเป็นคนดำของเรานี่แหละแต่ทำยังไงให้เขายอมรับด้วยความสามารถด้วยความคิดด้วยการกระทำแต่ถ้าเกิดใครร้ายมาฉันร้ายตอบแรงกว่านี่คือคอนเซ็ปต์ของพวกเราซึ่งเป็นคนผิวสีในเมืองไทยที่เรามีรู้จักกันหลายๆคนคือคุณอย่ามาทำร้ายเราเราจะไม่ทำร้ายคุณคือเราจะ nice กับคุณ ถ้าคำถามว่าเกิดในยุคนี้จะง่ายกว่าในยุคก่อน พี่ว่ามันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วการอยู่ให้เป็นน่ะยาก เพราะเนื่องจากว่าคนสมัยนี้ความเป็นตัวของตัวเองสูงความเป็นตัวของตัวเองการยอมรับมันเกิดขึ้นเยอะมากแต่การที่เขาจะ การที่เราจะทำให้ตัวเองมีค่านั่นน่ะหรือว่าทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในสังคมไม่ง่ายเพราะทุกคนมีความเป็น ฉันชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้คือมีความ เขาเรียกว่า segment ของตัวเองชัดเจนมากคือฉันชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นตัวของเราอย่างนี้แล้วให้คนมาชอบเรามันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเป็นในสมัยก่อนก็ได้เพราะสมัยก่อนมันเหมือนกับว่าจะเรียกว่าไงอะในสมัยก่อนมันมีคนแบบนี้ ออกมาแล้วมันเปลี่ยนไปไหนไม่ได้อะมันต้องยอมรับในความเป็นเขาอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นคนอย่างนี้งี้งี้งี้ออกมาฉันเลือกที่ฉันจะชอบรับคนไหนอะไรก็ได้มันก็อยู่ไม่ง่ายเหมือนกัน มันก็แตกต่างกันใช่ไหม
มันก็ยากคนละแบบ
มันก็ยากคนละแบบคือสมัยก่อนเนี่ยมันยากตรงที่ว่าคุณจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงให้คนยอมรับแต่สมัยนี้คุณจะเป็นตัวตนของตัวคุณเองยังไงให้คนยอมรับ มันก็เลยยากกันคนละแบบ ก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือความแตกต่างที่มันน่ารักมากอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้ความแตกต่างนั้นมีคุณค่าจนคนอื่นๆเห็นคุณค่าและยอมรับในความเป็นคุณถึงแม้ว่าเขาเคยแอนตี้ความเป็นคุณแบบนี้มาก่อนแล้วเขามายอมรับคุณในความเป็นคุณของคุณได้ เรียกว่าซื้อใจให้เขามาชอบอะไรอย่างที่เราเป็นให้ได้อย่างนี้
พี่มอริสแคร์อยากบอกอะไรกับคน อาจจะมีบางคนที่เขายังไม่คุ้นชินกับการยอมรับความหลากหลายในหลายๆหลากหลายๆมิติอย่างเงี้ย
อยากจะบอกว่าจงเป็นตัวของตัวเองมีความสุขกับตัวเองและมีความสุขที่อยู่ในสังคมที่คุณอยู่ และทำประโยชน์ที่ดีให้กับสังคมแค่นั้นเองแค่นั้นเองคุณไม่ต้องอะไรมากคือผมเนี่ยคิดอยู่อย่างหนึ่งอะทำไมผมถึงผ่านการโดนเหยียดหยามทางสีผิวอะไรทั้งหลายแหละเพราะเราไปแคร์สังคมแต่อย่าลืมว่าคุณแคร์สังคมได้แต่คุณต้องรักตัวเองด้วยสิ คุณต้องรักแล้วก็ชื่นชมในความเป็นตัวของคุณเองถึงแม้ว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้น่ารักทั้งหมดหรอกแต่คนเราทุกคนต้องให้กำลังใจตัวเองต่อให้คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คนอื่นเข้ามาห้อมล้อมคุณให้กำลังใจนะสู้ๆนะสู้ๆนะแต่ตัวคุณไม่สู้ลมปากเป่ามันก็ผ่านไปสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงให้กำลังใจตัวเองแล้วลุกขึ้นและทำในสิ่งที่ดีและสิ่งที่คุณคิดว่าถูกทำต่อไป
มันเกิดการบูลลี่ที่แบบหลากหลายรูปแบบมากทั้งในโซเชียลมีเดียทั้งอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วต้องยอมรับอยู่อย่างนะว่าเรื่องการบูลลี่หรือการล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยมันมีกันมาเยอะแล้วเอางี้ผมคนในวงการบันเทิงเอง ผมอยากพูดว่าคนในวงการบันเทิงเอง ผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะผมยกตัวอย่าง อย่างตลก สังคมไทยเรานะตลก เวลาตลกมาเล่นเนี่ย เขาตัวเตี้ยเรียกไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยคนขำ เขาเรียกว่าตลกที่มันเป็นสังขารทำให้คนเนี่ยมีพฤติกรรมแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยล้อเล่นกับเขาได้แต่คุณเคยถามเขาไหมว่าเขาชอบให้คุณล้อแบบนี้ไหม เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นเขาคิดเป็นเขาจะไม่มีปมในใจแต่บางคนที่คุณไม่รู้จักหรือคุณไปเห็นเขาอ้วนเตี้ยดำขาวหรือว่าเป็นเกย์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณไปบูลลี่ใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดว่ามันสนุกแย่เล่นถาม ง่ายๆนะมึงถามกูสักนิดนึงไหมว่ากูอยากไหมให้มึงแย่ แค่นั้นเองอยากจะให้แบบว่าทุกคนเห็นว่าไม่ว่าเขาจะแตกต่างยังไงก็แล้วแต่จงเคารพในความเป็นเขา แค่นั้นสังคมมันจะอยู่ได้อย่างโอเคมาก
แล้วถ้าคนไม่ได้แกร่งหรือว่าแบบมี mindset อย่างพี่
ก็ต้องฝึกให้แกร่ง พี่พูดได้คำเดียว น้องก็ต้องฝึกให้แกร่ง น้องต้องยอมรับให้ได้นะน้องต้องสู้กับมันไม่ได้ เพราะชีวิตนี้คือการต่อสู้ ถ้าน้องสู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้ อนาคตน้องเหนื่อย
ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ทำไมเรายังต้องมีความหวัง
ทำไมเรายังต้องมีความหวัง เพราะความหวังเป็นกำลังทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าเกิดเราไม่มีความหวัง เราหมดพลังแล้วเราก็ทรุดแล้วเราก็ไม่ทำอะไรแล้ว นี่คือทำไมมนุษยชาติหรือว่าเราทุกคนต้องมีความหวัง เพราะมันคือกำลังของเรา